เขา เขา เขามาขอ
อืม
จ้าจ้า เขามา
ขอโชคขอลาภใช่ไหม
เขาเขาได้เนี่ยเขาถึงมามุงหลังคาให้
อ๋อ
จ้า
อาจจะเป็น เทวดาที่รักษาองค์พระเนาะเป็นเทวดาศักดิ์สิทธิ์นะเป็นหลวงพ่อปากแดงนะคะ อยู่ทางขึ้นเขาพนมรุ้งนะคะทางด้านอ่าน่าจะเดินผ่านทะลุตลาดลงมาฝั่งทางซ้ายมือแล้วก็เดินตัดตลาดออกมาก็จะมีพระพุทธรูปที่ถูกสร้างขึ้นนะคะมีความเชื่อว่าพระรูปนี้เคยสร้างอยู่ในหมู่บ้านหนึ่งนะคะแล้วก็ฝนก็ไม่ตกนะคะมีการแล้งตลอดทั้งปี ชาวบ้านก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นด้วยอานิสงส์ของหลวงพ่อปากแดงหรือไม่อย่างไรก็ได้เชิญออกจาก ชุมชนนั้นนะคะแล้วก็ได้มาเอามาถวายอยู่ที่วัดพนมรุ้งนะคะแห่งนี้และวัดป่าพนมรุ้งแห่งนี้หลังจากที่ได้เอามาตั้งไว้แล้วนะคะก็มีผู้คนได้มากราบไหว้บูชาก็ได้เกิดความโชคดีนะคะเกิดความโชคดีร่ำรวยแล้วเขาก็ถึงได้มาสร้างมุงเป็นหลังคาต่างๆเหล่านี้ให้ด้วยอานิสงส์ของหลวงพ่อปากแดงนะคะฉะนั้นอาจจะมีเทพารักษ์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามพระพุทธรูปองค์นี้มารักษาก็เป็นได้นะคะดังนั้นทุกท่านก็สามารถที่จะแวะเวียนเข้ามากราบไหว้สักการะบูชาได้เช่นเดียวกันนะคะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์พระองค์นี้ตั้งอยู่บนภูเขาพนมรุ้งนะคะอำเภอ อำอำเภออำเภอเฉลิมพระเกียรติเนาะอำเภอเฉลิมพระเกียรติแล้วก็จังหวัด บุรีรัมย์นะคะ